ม่
ใช่
น่ะสไลเดอร์ไปสไลเดอร์กับหมามีนู่นไป
สไลเดอร์ยังไงลูก
ไปนั่งตรงหมามีแล้วสไลเดอร์ไป
อะไรก็อะไรใช่เรียกระบายสี
ระบายสีอะไรจะทุ่มนึงแล้วลูก
สไลเดอร์ สไลเดอร์ขาหมามีไงหมามีต้องทำขาเป็นสไลเดอร์ให้เขานั่งสไลเดอร์
อ๋อ
นั่นแหละสไลเดอร์เขาสไลเดอร์แบบประดิษฐ์
แล้วมันสไลด์ได้ไงอะลูก
ระบาย
มันเหนียว
ทุกคนเรากลับมาใหม่แล้ว
สี
ระวังทับขา
เมื่อกี้แบบเลิกไม่ดีเลิกไม่ดี
เอาไปสิไปเอา
แล้วอะไรออกไปก่อน
เราออกไปก่อนลบใหม่
พ่อนี่ sensitive มาก
จดจำแต่เรื่องราวดีๆทุกคน จดจำแต่สิ่งดีๆ จะได้คิดถึงกัน
เก่งมาก
เก่งมากเลยน้องพีเดี๋ยวนี้น้องพีเข้าห้องน้ำคนเดียวเลยเก่ง
เอาไงอ่ะ
มาแล้วค่ะแฮะ
ขอชวิงเหรอ ได้ นั่งกับหมามีมาชวิงชวิงกัน ชวิงชวิงชวิง โอ้โหมันสวิงไม่ได้แล้วลูกคนมันเยอะเกิน มันจะไปยังไง
แล้วพี่รู้แล้วว่าต้องทำอะไรนะพี่ตัว
อ๋อไม่เอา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 ทำอย่างนี้แล้วพี่พอ มันแรงเกินไป
เอา
พี่แรงมาก็พี่แข็งแรง ของเราพี่แรงมาของเราพี่แข็งแรงมาก
รู้สึกว่าหน้าเธอเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะ
แบบนี้
ไม่เอาน้ำพี่อย่าเล่นอย่างนี้ไม่เอา
น่าสนุก
ไม่สนุกลูก
ทุกอย่างไม่สนุกไปหมดลูก
มันมี อันนั้นมันแข็งแรงไหม
โอ๊ยอย่าทำอย่างนี้
พี่สไลเดอร์ด้วยไหม
อ่ะ พอไปดีกว่า ไปอยู่กับ อัญญามาทำอะไรคะ แอบอยู่แอบใคร แอบพ่อเหรอ แต่พ่อเจอเราแล้วไง ฮะ กระโดดน้ำเหรอคะแล้วตัวเปียกหรือเปล่าคะ อ้าวแต่หนูกระโดดน้ำนะกระโดดน้ำก็ต้องตัวเปียกสิ เดี๋ยวนี้คือเขาพูดต่อคำเราเข้าใจคำเราเยอะเลยนะ
อ๋อไหว้พระ
ไม่พายังไง
อีเจือไม่ให้อภัย อีเจือไม่ให้อภัย อีจูเราต้องทำแบบนี้ทำตามพี่น้องพี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ใช่
ต้องพนมมือก่อนด้วย
มามีครับ มามีแล้วพี่ต้องสอนน้องกี่วันกี่วันน้องพี่จะได้น้องพี่ไม่ได้เล่นแบบนี้
แล้วมันมีต้องสอนน้องพีกี่วันนะน้องพีถึงจะรู้ที่มันมีสอนเนี่ย
สี
ฮะ
สองสาม
เพราะพ่อใช้โซลาร์เซลล์ค่าไฟลดเยอะไหมเดือนละหมื่นเหมือนกันนะ ฮะ
ไม่รู้เลยไม่เคยไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์
<laughs>
ทุกคนรู้ไหมว่าบ้านเรามีเราไปเที่ยว airport ไหน
เที่ยวไหน
เราเคยไปเขาใหญ่เราเคยไปแอร์
ฮะ อะไร อุ้ยน้องใหม่เข้ามาส่งดาวให้100ดวง ใหม่สุกัญญารัตน์
ไหนทำน่ารักแบบนี้สิไอวา
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้เลย นี่เราไม่ได้ไลฟ์
เป็นอะไร
นานเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันเนาะ
ไม่ทำเสียงอย่างนี้
ไปดูพิธีไหม พีก็คือเล่นอยู่คนเดียว อุ้ยพิธีทำ
พี่ระบายสี
ใช่พิธี
เพ
ฮะ
ไม่โยนของ
โอ้หนูวาด Peppa Pig เขาวาด Peppa Pig คนเดียว เขาวาดเองแล้วเขาระบายสีด้วย
อุ้ย <laughs> น่ารักจังเลยพี่ที มามีขอถ่ายรูปไปได้ไหม เป็นป้าพีเวอร์ชันหลบลิขสิทธิ์
อุ้ย
<laughs>
ยิ้มด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่พีวาดเองจริงเหรอ
อันนี้ จริงสิ
ใช่
ใช่ เอาละเข้ามาทางนี้แล้ว เราไม่ต้องแล้วนะไม่ต้อง
เป็นการ์ตูนลายเส้น
เอลิซา
โอ้
เอลิซา said driving to work but sending star to my beautiful baby
thank you thank you เอลิซา
this is life for you เลยนะเอลิซา
thank you เอลิซาก่อน thank you ก่อนบอกก่อน
ภาษาอังกฤษ
thank you เอลิซา
<laughs> เลยนะใช้คำว่าเลยนะ
Thank you so much so much
Thank you so much.
เฮ้ยพี่ที เดี๋ยวนี้วาดรูปเองเลยยังไม่ทันไปเรียนอะไรเลย
มันคือพรสวรรค์จริง
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ
จริงก็เพื่อนพี่อ่ะ ที่ทำเสริมสวยอ่ะเขาก็วาดมาอย่างเงี้ยฉันก็บอกเฮ้ย
อายุเท่าไหร่
นี่ประมาณนี้
อ๋ออายุ13
ไป อายุประมาณนี้แล้วตอนนี้คือไปทางนู้นเลยนะ
ไปทางไหนฉะเชิงเทรา
วาด
ไปทางฉะเชิงเทรา
ไปทางวาดภาพเลย
ไปทางแบบ
พี่เที่ยวออกนี่มันมีก็ถ่ายรูปให้
พี่ทีเก่งมากนะเนี่ย
โอ้โห
พี่ทีหนู
เปป้าพีกว่ะ
เดี๋ยวพี่ทีตัวนี้ชื่ออะไร
คัพเปอร์พิก
ไม่เขาต้องมีชื่ออีกนะไม่ใช่หรอ
แพ็คผ้า
มีจอร์จมีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
เสื้อเขาคนละสีเปป้าเขาสีอะไรนะ
ป้าปุ๊กขอดูอีก
สี red เหรอ
เออ
อ่ะแล้ว Daddy Pig อ่ะแล้ว Daddy Pig ล่ะ
สีกรีนจะว่าไม่ยากมากเลย
อ๋อมันยาก
ทำไมอ่ะ
Daddy Pig ท้องเขาอ้วน อ้วนที่สุดในโลกเลย
จริงเหรอ
เขาอ้วน big big tummy
อ้วนเหมือนป้าปุ๊กเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวเราไม่ต้องพูดแบบนี้เขาอ้วน big big tummy
พี่ทีว่า
แต่นี่
Daddy บีมได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยทำไมอ่ะ
แต่ที่บีมหัวเขาจะเป็นพ่อเรา
อ๋อ
แล้วตัวเราเป็น Daddy Pig
หนู น้องพี พ่อจะบอกให้ talent หนูก็คือการเป็นแจ๊สชวนชื่น
ชุดได้แล้ว พี่ทีจอร์ is very good.
หัวนี่ไวมากเลยนะเราอ่ะฮะ
มีอันนี้ pink for the leg.
แล้วมันมีตัวอะไรมาแบบ
อ๋อน้องอ๋อรู้แล้วว่า
That's Josh.
นู้น
His little brother Josh.
เดี๋ยว
คุณเวลากับปัจจุบันส่งมา100ดวงบอกว่าพี่ทีเก่งมากอุ๊อุ๊อุ๊ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวรอพี่ทีเขาว่าจอร์จก่อน
ดึงเก้าอี้ออกมาก่อนดึงเก้าอี้ออกมาก่อน
โอเค
โอ้โหเขาวาดจอจริงด้วย
แล้วเขาหันหน้ามาทางนี้ได้ไหมทางด้านซ้ายได้ไหม
นี่อย่าใส่ข้อแม้สิอย่าใส่ข้อแม้เยอะ
เดี๋ยวมันมีเอากระดาษให้พี่วาแบบหนึ่งลูกมันมีเอากระดาษให้มีกระดาษอันใหม่ปะ
ไอ้กระดาษ อยู่ไหนอะ
ลูกฉันอยากจะเป็นจิตรกรที่มาพร้อมๆกัน
สี red อะสี red สี red สี red
พี่รู้เลยไหม
เอาสีเลยให้พี่ก่อนดูเบาๆสิลูก
ขันแกะโบบอก
เย้
นี่อะไรของเธอเนี่ย
น่ารักไหม
Elisa, thank you again.
ทำไมอ่ะเปลี่ยนแนว
I saw your comment that you said that you miss
ไม่ใช่ นี่หว่า มันก็เป็นไอ้นี่นึกว่าเป็นสติกเกอร์ เอา
live from our family.
จริงเหรอ
So
อุ้ยเดี๋ยวซื้อใช้หน่อย
we decided we have to live for you.
ของอะไร
3,500
<laughs>
เอาของในอินเทอร์เน็ตธรรมดาเลยแหละ
ทำไมมันสวยจัง
นี่พี่วา
คุณสุ
เอาไหม
พิชาส่งมา20 ดวงขอบคุณนะครับ
มีอะไรอ่ะเธอส่งมา เอาเหรอเธอส่ง
ไหนดูซิเป็นจอชหรือยัง
ไม่เธอสั่ง
โอ้มาแล้ว
เดี๋ยวส่งให้ผมว่ามันส่งรูปมาให้ดูเฉย
เธอสั่งอ๋อตกใจ เธอตกใจแล้วก็เธอสั่งได้
พี่ทีน้องคาเฟ่
พี่ไม่เลวไม่เลว
แฟน
ไปเรียนไหมลูก
พี่ทีว่าหัวใจให้ด้วยได้ไหม
ไปเรียนวาดรูปไหม
พี่หนูต้องหลบครับให้น้อง
พี่ยุพี่ตาเขาไปเรียนวาดรูปด้วยนะที่แบบ
ใช่ใช่ก็พี่ปุ๊กบอกเลยคุณครูวาดครึ่งหนึ่งพี่ยูวาดครึ่งหนึ่ง
อ่ะมานี่อันนี้นี่
ยุตาวาดออกมาเหมือนแบบเป็นต้นไม้สวยเลยฮะ
มาหนูลงมา นี่
ใช่
หนูนั่งนี่มา คนละที่อ้าย ได้เลยค่ะ
เมื่อไหร่เด็กน้อยจะไปขายขนมอีก
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยว
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะรู้สึกใช่ไหมที่เซ็นทรัล
ใช่ใช
พรุ่งนี้ไปโรง
เวิลด์
่
เรียนไง
ไม่แล้วพรุ่งนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไปนะเราหมายถึงว่าบูธที่เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
โอ้
ถ้าใครอยากกินขนมแล้วก็อยาก
อัญญา
เจ๊ดีนี่ค่ะ
ซื้อกับร้าน ก็คือไปซื้อได้นะที่ชั้น6ร้าน ช็อป ตลาดชื่อ FYI อยู่ตรงชั้น6 FYI Market นะเลอเดสตินไปออก มีขนมทุกอย่างเลยของเลอเด
น้องพีลงมาลูก
โอ้โอ้โบโบตูตูตูครับ
สติน
อันนี้นะอันนี้ก็เป็นพิธีนะ
คุณปิยวดีส่งมา20ดวงครับขอบคุณนะ
พิธีไหนหนูว่าไหนนะลูกพิธี
แล้วเป็นเพลงกับโจ
นี่
นี่อันนี้อันไหนหนูวาด
พี่ไม่ได้ว่า
มาสิ
อ้าว ใครว่าล่ะ
แล้วใครวาด
สองคนเนี่ยแหละนี่แหละ
อันนี้ใครวาด
แล้วใครวาดเปล่า
สอง
อยู่ดีมันก็ปรากฏขึ้น
กล้องหลังมือเนี่ย
มืออย่างกับกล้วย
ใช่หนูทำแล้วก็
คุณเวลากับปัจจุบันส่งดาวมาให้นะครับขอบคุณนะครับคุณกันทิมาส่งมา10 ดวง
ค่ะ
เมื่อเย็นบ้านดำเกิดอะไรขึ้นคะ
ห้ามสี
บ้านดำ
อ๋อ TikTok เหรอ
เกิดอะไรหรอ
ก็เราไลฟ์จะไลฟ์ TikTok ด้วยไงแล้วมันก็ไม่ขึ้นจำนวนคนไม่ขึ้นอะไรเลยเราก็เลยปิดไปแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อโอเค โอ๊ตในนี้ไม่ต้องมาพิมพ์ว่าบ้านดงบ้านดำพูดได้เลย <laughs> ไลฟ์ของ Facebook เนี่ย
ฟรีอิสระเสรี
<coughs> อิสระเสรีไม่ต้องมาบ้านดงบ้านดำ <laughs> แต่ห้ามเปิดเพลง
แต่อย่าเปิดเพลงนะ
เฟซบุ๊กก่อนบอก
นี่ครับ Le Destin นะครับนี่
ทุกคน ดูเลขไหม
โอ้โห
เลขโอ้ เดี๋ยวนะ อะไรนะลูก หนูจะโชว์อะไรนะ
เลข
เลขแหละเอาชัดๆหน่อยโอ้โห
1 to 12
เอา
หนูเขียนเลขเยอะไปอ่ะ
พี่ปุ๊กอยู่ข้างหลังไอ้ตัว
ไหนเน้นเอาขอเน้นๆก่อนขอเน้นๆ
โห
จะให้เขียนอีกใช่ไหม
เอาตัวใหญ่สุดเอาตัวใหญ่
เอาแค่3ตัวพอเลือกมา
เอา 3 ตัวเอา 3ตัวเลือกมาหนูชอบตัวไหน
เขียนใช่ไหม เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้ใหม่เขียนตรงนี้ใหม่สามตัว
พี่ทีเขาชอบเหมือนกันนะ
เขียนตรงนี้ใหม่เลยตรงเนี้ยเขียนใหม่
แล้วพี่แค่อยากเขียนตรงนี้
โอเค
เรียนกันอยู่
ได้ได้ ไปโดนอะไรมาเนี่ย ไอ้ว่าอัญญาหนูทำอะไรลูก ทำอะไรคะ
ระบายสี
อ๋อระบายสีเหรอ ทำอะไรนะ
ทำอะไรอยู่นะลูก
ทำสวยอยู่
ทำสวยอยู่ เสือ
ทำเสือ เสือเป็นไงอะลูก เสือเขาเป็นยังไงอะคะ
อ๋อขอสีหน่อย
ไอ้ว่าเอาอะไรคะ
ไอ้ว่าขอสีหน่อย
หนูอยากได้สีอะไร เอาสีอะไรคะ สีอะไรอะลูก
อัญญาพ่อปุ๊กให้อ่ะมา
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆน้องเขา
หยุด
ลูกคะ
อยากได้สีแค่นั้นเองลูก
อันนี้นี่อ่ะ
นี่สีออกมาเลยเหรอแล้วฉันจะเก็บยังไงอะ
เขาฉีกหมดเลยเนี่ย
อุ้ยดาวขึ้นเป็น
ตอนแรกเขาไม่ฉีก
เลขมีอีก
5,000เดี๋ยวใครส่งมาให้เนี่ย
1 to 20
คุณออนวีส่งมา200ดวงขอบคุณนะครับ
ใครรู้เลข 1 to 20
หนูเขียนเยอะเกินไปอีกแล้วเพราะอยากได้แค่3ตัว
A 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 เอาไหนอะเอาไหนอะเอาวันนี้ไง เอาวันนี้ได้
คุณธนพรส่งมา10 ดวง
โอ้ ไอ้หน้าที่เป็นมือไม่น่าฉีกออกมาเลยป้าปุ๊ก
มุ้ย
นะ
สวัสดีครับทุกคน
เขาแหละ
ไลน์นี้สนุกมากค่ะคุณฝนบอก
ฉีกกันเก่งฉันก็ เพิ่งรู้เนี่ย
ไลน์นี้สนุกมากค่ะ บ้านเราก็สนุกทุกวันอะ
เก็บเป็นเล่มๆเราจะได้เก็บไว้ให้เขาดูตอนโต
เพียงแต่ว่า
วาดอะไรเราจะ
จะไลน์หรือเปล่า
โอ้ยไม่ใช่
วาดอะไรอะลูก
อ๋อมือนี้อยู่อันนี้ไงมือนี้ก็ยังอยู่แล้วอันนั้นมันหลุด
มามี มามี
ตัวอะไร อ๋อ
มามี51เขาเขียนยังไง
51 50มันคือเลขอะไรลูก fif คืออะไร
ทำไมมันกระดาษเอ
50
fif คืออะไร
อะไร
50
fif คือเลขอะไรลูก
นี่คือไฟค่ะลูกไฟ
ก็เขียน five
ก็คือไฟ
หยุด
เขียน five 51 คือ
หยุด
five เหรอ
หนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร
ไม่เดี๋ยวน้องหล่นลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็แบบเว้ยมามี
อะ square เหรอ
ไม่ใช่
ไหน
ที่น้องถืออยู่
น้องถือ square เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ 50 คือเลข 5
This is cube yeah
ไม่ใช่เราไม่เขียน
cube เป็น 3D ลูก 3 dimension
51 เลยมันคือ 51
ต้องพี่ก่อน
20เลขอะไรลูก
เอาอะไรคะ อ๋องั้นให้พิธีวาดให้ไหมพิ
ก็มันมีบอกแล้วไงพอ
ธีคะ
9แล้วก็คือเลข 2
พิธีวาด Peppa Pig ให้น้องหน่อยได้ไหมลูก
1 2 2 2 3ไงลูก
มองกันนะ ไม่เป็นค่ะ
น้องบอกว่าน้องอยากให้สอนลูก
ก็หนูก็ดูสิอ่ะ10 11 12
ไหนพิธีสอนน้องนิดนึงได้ไหม
เนี่ยไม่ผิด
น้องรอก่อนนะโอเค
ต้องเลข1ขึ้นหน้าสิลูก เลข1ขึ้นหน้าก่อนแล้วก็เลข2ขึ้นหน้าเลข3ขึ้นหน้าเลข4ขึ้นหน้าเลข5ขึ้นหน้าแล้วก็ต่อท้ายด้วย1 2 3เรียงไปเรื่อยๆ
มามีสอนอัญญาวาด Peppa Pig หน่อย นี่พิธีมาสอนแล้ว
มามี ไม่ต้องฉีกกระดาษอีกแผ่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้องพีกระดาษนั้นหนูยังเขียนหนูยังใช้ไม่หมดเลยหนูจะฉีกทำไม
ใช้หมดแล้ว
ที่รักพิธีเขาสอนน้องวาด Peppa Pig
หน้าเหมือนแบบ เห็ดหอมอะเนาะ
อะไรอ่ะ
แต่ว่าพริกอะ เป็นเห็ดหอมไงมีก้านด้วย
อ่ะ
มามีสีออเรนจ์
ค่ะ ทุ่มหนึ่งละ
ขออีก5 นาทีได้ไหม ก็ขึ้น
มามีเก็บกระเป๋าน้องพี
ขอเลขหน่อยค่ะพิธี เมื่อกี้น้องพีให้ไปแล้วเนอะ
เก็บเสื้อผ้าน้องพีเก็บกางเกงในน้องพีเก็บกางเกงน้องพี
คุณอารยาส่งมา500ดวงขอบคุณนะครับ
น้องพี่อยาก
บอกคิดถึงเด็กทั้ง4คนเลย
น้องพี่อยากไปน้องพี่ไม่อยากอยู่โลกแล้วน้องพี่อยากอยู่ other planet แต่น้องพี่อยากใช้ชีวิตบน moon น้องพี่อยากใช้ชีวิตบนที่ที่น้องพี่ชอบ น้องพี่ไม่อยากใช้ชีวิตบนโลกแล้ว
เหรอคะ อยู่ที่ไหนลูก
เอา
อยู่ที่ที่มันดี
ดู
หรอแล้วหนูรู้ได้ไงแล้วหนูรู้ว่า
ที่ไหนดีที่ไหนดีครับ
อเมริกา
อเมริกาก็อยู่บนโลกลูก
เอาให้ดู
อเมริกาอยู่บนโลกแต่มันมีทอร์นาโด
มันใช่ไหม
อ๋อชอบทอร์นาโด
หนูชอบทอร์นาโดเหรออ๋อ
แล้วมันดีใช่ไหมทอร์นาโด
ทอร์นาโดนี่มันดีเหรอลูก
ดู
ทอร์นาโดเป็น disaster นะหนูรู้ป่ะ
งั้นเอาขึ้นไปเตรียมของก่อนละกัน
โอเคอ่ะ
เตรียมของเพื่ออะไร
อาบน้ำไง
พี่นุชระวังไอ้วานมันหล่นมายืนข้างหลังเขาหน่อย
หัวโป๊กเลย หัวแตก หัวแตก
ป่ะพ่อว่าเดี๋ยวเราขึ้นบนกันดีกว่าเดี๋ยวพ่
กินอันนี้
อก็จะไปแล้ว
แล้วพี่แอกที่เหมือนคนไม่กินข้าว
น้องพี่กินข้าวไปแล้วไง
เราไม่อยากกินอันนี้
อันนี้พี่เดียขึ้นบนนะคะ
แกะให้เราพี่จะกิน
พี่ครับอันนี้หนูขึ้นบน
มันไม่แกะ
ไปขอป้าปุ๊ก ใครหยิบมาเนี่ย
อะไร
วิธี มุมสงบของบ้าน
อะไร
พี่ทีอยากขึ้นไป อาบน้ำยัง
อ๋อน้องพีอยู่ข้างล่าง
น้องผีหิว น้องผีหิว
น้องผีหิ้วเลยเหรอ
น้องพี่หิวอะไรน้องพี่กินข้าวตั้งเยอะ
พ่อก็ได้โต พีเพิ่งกินข้าวไปเองเนาะ
แกะ แกะ แกะ
ทำไปดีสิลูก
แกะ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 
ไปดีกว่า
แล้วไปดาวนี้ขึ้น
บ๊ายบายทุกคนด้วยนะครับ
บ๊ายบายด้วย
ขอบคุณคุณแก้วกันดาส่งดาวมาให้500ดวงนะครับขอบคุณนะครับ
เพราะว่ากิ่ง
ไม่เป็นไรเผื่อไอ้ตัวนี้จะให้อุ้ม
มันมีเพราะว่ากิ่ง
อยากได้รูปพิธีมีคนบอกว่าอยากได้รูปพิธี
ทุกอย่าง
เพราะว่ากิ่ง
ขอบคุณนะคะ
อ๋อเพราะว่าเขาเห็นว่าคนกำลังเอาเขาขึ้นขบวน
อ่ะ ไปแล้ว พิธี bye bye ทุกคนหน่อยได้ไหมไหนพิธีโชว์รูปอีกทีได้ไหมลูก พิธีโชว์รูปให้พ่อดูหน่อย ว้า อ้าวทำไมหนูระบายเละไปหมดแล้วว่า โอเค อ่ะให้น้องพี bye bye หน่อย bye bye ทุกคนหน่อยนะครับน้องพี พี่ครับ พี่ครับ
พี่ทีไม่เอาหนู พี่ทีน้องไหนพี่ น้องพี
เฮ้ย เสียงดังอะเราอะ
พี่บ้าบ้า
อัญญา bye bye ก่อนว่าไงลูก
บ้าบ้า บ้า
อัญญาลิน bye bye ก่อน bye bye ค่ะ
น้องพี่ด้วยน้องพ่อน้องพี่ด้วย
นะ ได้ <laughs> จุ๊บเหรอหนูจุ๊บเหรอให้อัญญาส่งจุ๊บทีหนึ่งจุ๊บอ่ะ โอเค อ่ะน้องพีจุ๊บ bye bye
แล้ว พี่มีคนกด
bye bye
เคยแล้วพี่มีคน
ได้